สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งนะครับผมที่ได้มีลูกเพจผมถามมาในเพจ Facebook ว่าทำไมในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงมีแค่ประเทศมหาอำนาจ 3 ประเทศอย่างรัสเซีย จีน และอเมริกาเท่านั้นที่ยังคงใช้งานเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงเครื่องประเภท strategic bomber หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินลำใหญ่มหึมานะครับผมอย่างพวก B-52 Stratofortress หรืออย่างเครื่อง Stealth Bomber นะครับผมอย่าง B-2 หรือ B-2 Spirit เนี่ยทำไมมหาอำนาจทางทหารประเทศอื่น ที่ก็น่าจะมีขีดความสามารถมากพอในการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยถึงไม่สร้างออกมาใช้เหมือนอเมริการัสเซียและจีน เพราะหลายคนก็อาจจะคิดว่าบทบาทของเครื่องบินทิ้งระเบิดในปัจจุบันเนี่ยมันคือการเอามาใช้ปล่อยอาวุธนิวเคลียร์หรือระเบิดนิวเคลียร์จากระยะไกล ถูกต้องไหมก็ต้องบอกเลยว่าถูกต้องแล้วนะครับผมและประเทศอื่นๆ นอกจาก 3 ประเทศ รัสเซียอเมริกาจีนเนี่ยนอกจากพวกนี้เนี่ยก็มีหลายประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ใช้ แล้วทำไมเขาไม่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์จากเครื่องบินทิ้งระเบิดกันบ้าง วันนี้เนี่ยผมไปหาบทวิเคราะห์มาให้ฟังกันนะครับผมซึ่งก็รวมปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่ทำไมถึงมีแค่สหรัฐจีนและรัสเซียที่ยังคงใช้งานเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic bomber กันอยู่ เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเรามาดูการวิเคราะห์นี้กันเลยดีกว่า ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตฝากช่องใหม่ของเรากันไว้สักนิดนึง นั่นก็คือช่อง The Armory Thailand ช่องที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารนะครับผมอาวุธยุโทโธปกรณ์กองทัพในยุคสมัยใหม่ยุคปัจจุบันอัปเดตเทคโนโลยีทางการทหารนวัตกรรมต่างๆ จะรวมอยู่ในช่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมยุทโธปกรณ์ของไทยของประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมประเทศในเอเชียอาเซียน และรวมไปถึงกองทัพมหาอำนาจต่างๆ ทั่วโลก รถถังยานเกราะเรือรบเครื่องบินรบต่างๆ ใครที่เป็นสายนี้เนี่ยนะครับผมชอบใจในเรื่องราวคอนเทนต์แบบนี้ก็ไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผมในช่อง The Armory Thailand เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างและในช่องคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากเลยครับโอเคนะครับผมขายของกันไปที่เรียบร้อยทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเริ่มดูการวิเคราะห์ปัจจัยแรกกันเนี่ยนะครับเรามาทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์กันก่อนดีกว่า ว่ามันเป็นอากาศยานรบประเภทไหน Strategic Bomber นะครับผมหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์หรือเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจโจมตีระยะไกล ด้วยการระดมทิ้งระเบิดใส่จุดยุทธศาสตร์ของเป้าหมายที่สำคัญนะครับผมต่อการทหารอย่างเช่น ฐานเสบียง สะพาน โรงงาน อู่ต่อเรือและเมือง เพื่อสร้างความเสียหายที่จะส่งผลระยะยาวให้กับศัตรู ในสงครามครั้งนั้นๆไม่ใช่แค่นะครับผมในศึกศึกเดียว ซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เนี่ยถูกใช้งานกันมาอย่างยาวนาน มีรากฐานวิวัฒนาการเนี่ยตั้งแต่ช่วง Interwar หรือช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 จนกระทั่งถูกใช้งานอย่างแพร่หลายนะครับผมในชาติมหาอำนาจต่างๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่ง Strategic Bomber เนี่ยนะครับผมหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีนะครับผมหรือ Tactical Bomber หรือเขาอาจจะเรียกว่า Medium Bomber ก็ได้นะครับผมในยุคนั้น ซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีเนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งทำหน้าที่ในการปฏิบัติการระยะใกล้ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับผมมักจะทำงานร่วมกับทหารราบบนพื้นดิน ซึ่งทำให้นะครับผมมันสามารถทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายได้หลากหลายมากกว่า แต่ถ้าเกิดเราพูดกันถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยไอ้เครื่องบินที่ถูกสร้างมาเป็นเครื่องทิ้งระเบิดทางยุทธวิธี โดยเฉพาะแบบนั้นเนี่ยนะครับผมมันได้สูญหายไปตามกาลเวลาแล้ว บทบาทของมันเนี่ยนะครับผมก็มักจะถูกแทนที่โดยเครื่องโจมตีทั่วๆไปที่สามารถติดตั้งระเบิดได้ รวมไปถึงเครื่องขับไล่ทิ้งระเบิด พวก fighter bomber เนี่ยหรือเครื่องบินขับไล่หลากภารกิจ Multi Role Combat Aircraft หรือ Multi Role Fighter แต่ลักษณะของประเภทเครื่องบิน Strategic Bomber หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เนี่ยก็ไม่ได้วิวัฒนาการเปลี่ยนไปมากสักเท่าไหร่นะครับผมยังคงมีภารกิจแบบเดิม ใช้งานในบทบาทเหมือนยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อยู่ แต่เพิ่มเติมมาเนี่ยคือการใช้งานควบคู่กับอาวุธนิวเคลียร์ครับตอนนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจกันแล้วว่าโอเค Strategic Bomber เนี่ยในบริบทปัจจุบันมันมีลักษณะเป็นยังไงแตกต่างจากเครื่องบินรบอื่นๆตรงไหน บทบาทเฉพาะของมันคืออะไร ทีนี้เรามาเริ่มวิเคราะห์กัน ปัจจัยแรกนะครับผมที่ทำให้มีแค่ 3 ประเทศสหรัฐรัสเซียและจีนเท่านั้นที่ยังคงใช้เครื่องบินประเภทนี้อยู่ นั่นก็คือ 1 นะครับ Strategic Bomber เป็นอากาศยานรบที่มีต้นทุนที่สูงมหาศาลมากๆ การสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด ซึ่งในที่นี้เนี่ยหมายถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะไม่ใช่แค่นะครับผมการผลิตเครื่องจักรออกมา แต่เป็นการลงทุนในโครงการยักษ์ใหญ่ที่กินเวลานานหลายสิบปี ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ดูดทรัพยากรนะครับผมไม่แพ้กับการผลิตเลยไอการวิจัยโครงการพัฒนาต่างๆเนี่ยตัวอย่างเช่น โครงการในการออกแบบเครื่อง B2 Spirit ของสหรัฐออกมาเนี่ยต้องใช้งบประมาณมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อลำ ซึ่งราคานี้เนี่ยคือในปี 1997 นะครับ 28 ปีที่แล้ว ซึ่งแค่จะออกแบบวิจัยสร้างเครื่องบินลำเดียวเนี่ยใช้จำนวนเงินที่สูงกว่า GDP ของประเทศหลายประเทศ รวมกันซะอีก การบำรุงรักษาในแต่ละชั่วโมงบินเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วทำให้ภาระการเงินในระดับนี้เนี่ยนะครับหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะแบกรับได้ หลายคนคิดว่าแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวเนี่ยก็น่าจะดับฝันการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดไปแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นอีกมาก เช่นปัจจัยที่2เนี่ยนะครับผมก็คือความซับซ้อนและความต้องการทางอุตสาหกรรม เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยนะครับผมเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมาเลย โดยเฉพาะเทคโนโลยีเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของสหรัฐ การผลิตเครื่องยนต์ที่ทรงพลังพอที่จะขับเคลื่อนเครื่องบินขนาดมหึมา และบรรทุกระเบิดได้หนักมากมายขนาดนั้นเนี่ยรวมไปถึงการใช้ระบบล่องหน ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ก็เหมือนเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการจะสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดลำหนึ่งออกมาไอเทคโนโลยีเครื่องยนต์และระบบล่องหนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับผมและต้องใช้วัสดุพิเศษ เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งนะครับผมและเชี่ยวชาญ ทั้งในด้านการบินและด้านอิเล็กทรอนิกส์อย่างแท้จริงนะครับผมซึ่งมีแค่ 3 ประเทศเท่านั้นที่มีองค์ความรู้นะครับผมสะสมมามากพอ และมีประสบการณ์ด้านนี้มาเป็นเวลานานนั่นก็คือสามมหาอำนาจสหรัฐจีนรัสเซียนั่นเอง ปัจจัยข้อที่3เนี่ยก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติการได้ด้วยตัวเองครับไม่ใช่แค่ว่าโอ้โหทุ่มเงินไปก้อนหนึ่งแล้วสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิดออกมาลำหนึ่งแล้วจะใช้งานได้เลย มันเป็นยุทโธปกรณ์ที่ต้องมีระบบนิเวศ คอยสนับสนุนนะครับผมเช่น เครื่องบินแทงเกอร์นะครับผมหรือเครื่องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อเพิ่มพิสัยการบิน ระบบดาวเทียมเพื่อการนำทางและการสื่อสาร โรงเก็บเครื่องบินที่ปรับอุณหภูมิได้ จะจอดตากแดดตากอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมพวกเครื่องบินที่มีมูลค่าสูงขนาดนี้ รวมถึงโรงซ่อมบำรุงพิเศษสำหรับเครื่องบินแต่ละรุ่น ซึ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับผมคือค่าใช้จ่ายที่ซ่อนเร้นอยู่ และต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ซึ่งก็เป็นภาระที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากตัวราคาเครื่องบินและการ maintenance เครื่องบิน ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ยก็มักจะแพงเท่าๆกับค่าเครื่องบินเลยนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ 4 เรามาดูกันที่วัตถุประสงค์เชิงยุทธศาสตร์กัน อันนี้เนี่ยนอกจากตัวฮาร์ดแวร์ตัวยุทโธปกรณ์แล้ว เรามาดูเรื่องวัตถุประสงค์หลักของเครื่องบินทิ้งระเบิด ในยุคปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่านะครับผมเป้าหมายการทิ้งระเบิดของเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีเนี่ยจะยังเหมือนเดิมนะครับโจมตีเป้าหมายที่จะสร้างความเสียหายระยะยาว แต่อีกวัตถุประสงค์หนึ่งของการมีเครื่องบินทิ้งระเบิดไว้ก็คือ การมีแต่ไม่ได้ใช้มันเนี่ยแหละครับหมายถึงยังไงมีแต่ไม่ได้ใช้ มันคือการฉายแสนยานุภาพ หรือศัพท์เนี่ยเขาจะเรียกว่า power projection ซึ่งอเมริกาเนี่ยนะครับที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินจำนวนมาก มีจรวดนิวเคลียร์เป็นพันลูก มีเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 ก็เพราะสิ่งนี้เนี่ยแหละครับผมอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะฉายแสนยานุภาพของตัวเองไปทั่วทั้งโลก มันคือการที่จะโชว์นะครับผมว่าฉันเนี่ยมียุทโธปกรณ์ที่มีขีดความสามารถมากพอในการจะบินไปทิ้งระเบิดใส่ประเทศไหนในโลกก็ได้ ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 ของฉัน ฉันสามารถเติมน้ำมันกลางอากาศ และปล่อยเครื่องของฉันเนี่ยบินจากฐานทัพอากาศในมิสซูรีข้าม 2 ทวีปเพื่อไปทิ้งระเบิดใส่แกได้ หรือพูดง่ายๆก็คือการขู่นั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆขึ้น อย่างเขมรรอบล่าสุดเนี่ยทำไมนะครับผมประเทศเราเนี่ยถึงไม่กลัวเขมรเลย เวลาทำสงครามกัน อันนี้เนี่ยตัดปัจจัยอื่นๆไปหมดเลยนะครับผมเรามาพูดถึงแค่ การ power project ของกัมพูชาเนี่ยเรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมเพราะอะไร เพราะเรารู้ว่ากัมพูชาเนี่ยไม่มีอาวุธที่มีขีดความสามารถในการโจมตีใส่ประเทศไทยได้ทั้งประเทศ อย่างดีเนี่ยก็อยู่ริมจังหวัดชายแดน พวกเขาไม่มีอาวุธอะไรที่สามารถโจมตีถึงกรุงเทพได้เลย อันนี้เนี่ยคือตัวอย่างเอามาเปรียบเทียบให้เข้าใจกันง่ายๆ ซึ่งไอยุทธศาสตร์ในการ power project เนี่ยนะครับผมเป็นยุทธศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับมหาอำนาจโลก อย่างสหรัฐจีนรัสเซียที่สามารถฉายแสนยานุภาพไปได้ทั่วทั้งโลก ไม่เหมือนประเทศมหาอำนาจทางทหารอื่นๆ หรือพวก major power อื่นๆนะครับผมที่มักจะสามารถฉายแสนยานุภาพของตัวเองได้เฉพาะในภูมิภาคนั่นเองนะครับ ต่อมาปัจจัยที่ 5 นะครับผมอันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์และเป็นเรื่องขององค์ประกอบอาวุธนิวเคลียร์ 3 ส่วน หรือ nuclear triad นั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเฉพาะเจาะจงไปที่สหรัฐและรัสเซียนะครับผมเพราะ 2 ประเทศนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ 2 ประเทศเท่านั้นนะครับผมในโลกนี้ที่มีแนวคิดนิวเคลียร์ 3 ส่วนหรือ nuclear triad อธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือการนะครับผมครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ 3 ประเภท ที่สามารถใช้งานในการปกปิดจุดอ่อนซึ่งกันและกันได้ 3 ประเภทนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมมี 1 นะครับผม ballistic missile หรือขีปนาวุธทิ้งดิ่งที่ยิงจากฐานยิงบนพื้นดิน 2. ขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำหรือ SLBM นะครับผม Submarine Launch Ballistic Missile และ 3. การใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยแหละ การที่ต้องมีองค์ประกอบ 3 ส่วนนี้นะครับผม มันช่วยทำให้ประเทศมหาอำนาจดังกล่าวเนี่ยมั่นใจว่าสามารถตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้ แม้จะถูกโจมตีในครั้งแรกนะครับผมหรือ first strike หรืออธิบายอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดโดนเปิดก่อนเนี่ยสมมุติว่าประเทศ A เนี่ยนะครับผมยิงนิวเคลียร์ใส่ฐานยิงของประเทศ B ที่อยู่บนพื้นเนี่ยสักเกลี้ยงเลย การที่ยังมีอีก 2 ส่วนเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด หรือเรือดำน้ำเนี่ยมันจะช่วยการันตีว่ากูยังยิงสวนมึงได้อยู่นะ นี่เนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งของ Nuclear Deterrence หรือยุทธศาสตร์ในการป้องปรามนิวเคลียร์นั่นเอง โดยที่จีนเนี่ยก็กำลังพยายามจะสร้างระบบที่คล้ายกันนี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มอำนาจในการ deterrence หรือป้องปรามของตนเอง ในขณะที่ประเทศที่มีนิวเคลียร์ประเทศอื่นๆ มักจะมีองค์ประกอบของนิวเคลียร์แค่ประเภทเดียวหรือ 2 ประเภทนะครับผมยกตัวอย่างเช่น อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช้จรวด ICBM ที่ยิงจากพื้นนะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยเลือกที่จะใช้ SLBM หรือจรวดที่ยิงจากเรือดำน้ำแต่ในขณะเดียวกันอย่างเกาหลีเหนือเนี่ยไม่มี SLBM ไม่มีเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่เลือกที่จะใช้ ICBM หรือจรวดที่ยิงจากภาคพื้น อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ประเทศนะครับผมเขาจะเลือกกันตามความคุ้มค่าและความเหมาะสมนั่นเอง ซึ่งก็มาถึงปัจจัยที่ 6 นะครับ เรื่องของภูมิศาสตร์ของแต่ละประเทศ ภูมิศาสตร์เนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับผม เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจข้ามทวีปและมหาสมุทรซึ่งสอดคล้องกับความจำเป็นทางภูมิศาสตร์ของสหรัฐและจีน รวมไปถึงรัสเซียที่มีผลประโยชน์ในหลากหลายภูมิภาคทั่วโลก ในส่วนของประเทศอื่นๆเนี่ยความขัดแย้งนะครับผมหรือผลประโยชน์เนี่ยมักจะอยู่ในภูมิภาคของตัวเอง ซึ่งการจะใช้งานเครื่องบินให้สอดคล้องกับภูมิศาสตร์ของตัวเองเนี่ยการใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด หรือพวก fighter bomber ที่มีพิสัยสั้นกว่าแต่มีความคล่องตัวสูงกว่า มักจะสามารถตอบสนองความต้องการได้ดีกว่านั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเราไม่ได้เป็นจีนรัสเซียหรืออเมริกาเนี่ยแล้วเรามีความต้องการที่จะทิ้งระเบิดใส่ประเทศหนึ่งที่ทำสงครามกันอยู่เนี่ยใช้เครื่องขับไล่หลากหลายภารกิจ หรือเครื่องขับไล่ทิ้งระเบิด ที่สามารถติดตั้งระเบิดไปทิ้งได้ก็เพียงพอแล้วครับ อย่าง F16 นะครับผม F35 เครื่อง Eurofighter นะครับผม Rafale หรือแม้กระทั่งกริปเพนเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงภารกิจทิ้งระเบิดใกล้ๆเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกัน กับปัจจัยข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่ 7 นั่นก็คือเทคโนโลยีทางเลือกอื่นๆ ที่คุ้มค่ากว่าการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดนั่นเอง ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้ถูกคิดค้นออกมามากมายที่สามารถทดแทนบทบาทของเครื่องบินทิ้งระเบิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบไหนก็ตาม อาวุธเหล่านั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ขีปนาวุธร่อน หรือ cruise missile ที่สามารถยิงจากเรือหรือเรือดำน้ำได้โดยไม่ต้องเสี่ยงกับนักบิน ซึ่งวิสัยการยิงหรือวิสัยปฏิบัติการของขีปนาวุธร่อนเหล่านั้นเนี่ยหลายรุ่นเนี่ยก็ยิงได้ไกลหลักพันกิโลเมตร บางรุ่นเนี่ยยิงได้ไกลถึง 3,000 กิโลเมตรเลย ก็น้องๆเครื่องบินเลยนะครับผม นอกจากนั้นยังมีความแม่นยำที่สูง บางตัวเนี่ยใช้ความเร็วแบบไฮเปอร์โซนิกด้วย ในภารกิจที่มีความเสี่ยงเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่าการส่งเครื่องบินเข้าสู่เขตศัตรู หรือถูกลงไปกว่านี้เนี่ยโดรนติดอาวุธเลยครับ โดรนติดอาวุธขนาดใหญ่หรือพวก UCAV ต่างๆเนี่ยที่สามารถปฏิบัติการได้ในระยะไกลด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามาก ก็มักจะเป็นตัวเลือกที่ประเทศต่างๆ รวมไปถึงมหาอำนาจ 3 ชาติเนี่ยก็พยายามพัฒนาออกมาเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมเครื่องบินรบยุคที่ 5 อย่างพวก F-35 ที่ก็เป็น Multi Role Fighter เหมือนกันเนี่ยนะครับผมก็สามารถบรรทุกระเบิด และปฏิบัติภารกิจโจมตีทางลึกแทรกซึมเข้าสู่ใจกลางประเทศของศัตรูได้เช่นเดียวกัน ซึ่งด้วยปัจจัยนี้เนี่ยนะครับผมทำให้การมีฝูงบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่ กลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับประเทศส่วนใหญ่ ก็นี่แหละทุกคนเป็นตัวอย่างนะครับผม 7 ปัจจัยที่รวมกันมา ให้ข้อสรุปว่าการมีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับยังมีประโยชน์อยู่นะ และก็มีประสิทธิภาพที่น่ากลัวด้วย แต่มันเป็นของเล่นที่รุ่นใหญ่เขาเล่นกัน ประเทศเล็กประเทศน้อยเมื่อเทียบกับรัสเซียจีนสหรัฐเนี่ยโอกาสที่จะมีเนี่ยยากนะครับผมและมีไปเนี่ยก็ไม่คุ้มด้วย สู้ไปเลือกใช้งานเทคโนโลยีทางเลือกอื่นๆ ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขับไล่ทิ้งระเบิดนะครับผมโดรนหรือการหาขีปนาวุธพิสัยไกลมาใช้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับแต่ใดๆก็ตามนะครับผมนี่เนี่ยเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้น ท่านผู้ชมจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ได้หมดเลยนะครับผมฟรีวิวนะครับผมช่องเราช่องเสรี ไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยชอบใจไม่ชอบใจอะไรตรงไหน คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลย สามารถแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เพื่อนๆ ได้มาอ่านมาฟังกันนะครับ แต่ก็เคารพซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมอย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย และดูถูกเหยียดหยามกันนะทุกคนไปละวันนี้นะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ